เมฆอาคัส จุดเริ่มต้นอากาศสุดขั้ว กรมอุตุนิยมวิทยาชี้แจงกรณีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา เกิดกลุ่มเมฆฝนสีดำขนาดใหญ่ก่อตัวทางทิศตะวันออกของกรุงเทพบริเวณฉะเชิงเทราและเคลื่อนเข้าปกคลุมกรุงเทพและปริมณฑล จนทำให้บรรยากาศเปลี่ยนเป็นเหมือนตอนกลางคืนว่าเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองหรือคิวมูโลนิมบัส มีลักษณะการเคลื่อนที่ขึ้นลงที่รุนแรง ทำให้เกิดแนวโค้งเหมือนเมฆอาคัส สามารถแผ่ออกมาไกลจากตัวเมฆและมองเห็นได้ในหลายพื้นที่และหลายกิโลเมตร เพจดร.ธรธำรงนาราสวัสดิ์อธิบายปรากฏการณ์นี้ว่าคือเมฆโลกร้อน เกิดจากทะเลร้อนน้ำระเหยมาก อากาศร้อนจุไอน้ำได้มากขึ้น กลายเป็นเมฆจุน้ำมหาศาล พร้อมจะเททะลักลงมากลายเป็นฝนห่าใหญ่ พร้อมกับระบุว่านี่คือการเริ่มต้นของยุค Extreme Weather หรือสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่เกิดจากความแปรปรวนของโลก หลังจากที่มนุษย์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมานานและยังคงปล่อยต่อไป กลายเป็นภัยพิบัติที่จะสร้างผลกระทบสาหัส โดยยกตัวอย่างปากีสถานที่กำลังประสบมหาอุทกภัยก็เนื่องมาจากสภาพอากาศเช่นนี้